สวัสดีครับ พบกับ Said Volleyball คลิปนี้เราก็จะพาไปดูรายชื่อ สิบสอง คนสุดท้ายที่ตัดตัวมาจาก สิบแปด คน จากการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักวอลเลย์บอลหญิงยุวชนทีมชาติไทย จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูรายชื่อพร้อมกันเลยครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬายุวชนหญิง สิบสอง คนสุดท้ายที่จะเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดนครปฐม ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยุวชนสาวไทยทั้งหมด สิบแปด คน เก็บตัวฝึกซ้อมกันที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง และทำการตัดตัวให้เหลือ สิบสอง คนสุดท้าย และจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐม สังเวียนแข่งขันในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐม จังหวัดนครปฐม และเป็นรายการคัดเอา สี่ ทีมของทวีปเอเชีย ไปร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิง อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รายชื่อนักกีฬา ตัวรับอิสระ สุวรรณีเพชรสังหาร โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ตำแหน่งตัวเซต หนึ่ง ณัฐกฤตาเจือกโว้น จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และกนกพรแสงทอง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งหัวเสา หนึ่ง วริศราศรีทาเลิศ จากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี สอง ธัญพรศรีโซ่ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม กาญจนาศรีใสแก้ว จากโรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา สี่ นครินทร์พรบุตรดา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งบีหลัง หนึ่ง ศศิลักษณ์หมอกเหมย จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง รัตนาพรนาบำรุง จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ตำแหน่งบอลเร็ว หนึ่ง ปริชมน คำสุวรรณ จากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ จังหวัดชลบุรี สอง พุทธิมน งามนวล จากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง สาม ภัทรวดี คำนวณ จากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรี ผู้จัดการทีม นายเกียรติศักดิ์แสงสีเหลือง ผู้ฝึกสอน นายอภิรัตน์งามมีฤทธิ์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน หนึ่ง นายจรัญเนียมทับทิม สอง นายธนกฤษ ชัยภัทรจินดา นักกายภาพประจำทีม นางสาวณัฐริกา นินพงศ์ แพทย์ประจำทีม นายเจษฎา จารุพงษา เจ้าหน้าที่นักสถิติ นายอัจฉริยะแว่นรำ เจ้าหน้าที่ทีม นายสกลจันแก้ว ผลการจับฉลากการแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ มีทั้งหมด ห้า ทีม ได้แก่ ทีมชาติอุซเบกิสถาน สอง ทีมชาติไทย สาม ทีมชาติเกาหลี สี่ ทีมชาติออสเตรเลีย ห้า ทีมชาติอิหร่าน กลุ่ม บี มีทั้งหมด หก ทีม ได้แก่ หนึ่ง ทีมชาติญี่ปุ่น สอง ทีมชาติจีน สาม ทีมชาติไต้หวัน สี่ ทีมชาติฟิลิปปินส์ ห้า ทีมชาติอินเดีย และ หก ทีมชาติคาซัคสถาน และขอให้แฟนๆ วอลเลย์บอลชาวไทยทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องๆ รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย เพื่อให้ได้ตั๋วไปแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้ขอความกรุณาคุณผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ